สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดนะคะ ไข่ไก่ไข่ใช้เฉพาะไข่แดงครึ่งฟองค่ะ ตามด้วยแป้งสาลี สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็แป้งข้าวเจ้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปเลย เกลือใส่ลงไปเลยค่ะ
ที่เขาบอกว่าเป็นภัยมืดที่ไป
กะทิ สองร้อยห้าสิบกรัม
รอกันอยู่ ทางเข้าหน้าที่บริษัทที่บ้านกลางซอยเปลี่ยวบ้าง
หรือใครจะใช้กะทิจาก มะพร้าวที่คั้นเอาน้ำกะทิได้นะคะ แล้วเราก็จะเอากากแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีใช้กากมะพร้าวให้ดูค่ะ แต่ต้องท้ายๆนะคะ ต้องพรุ่งนี้เลยค่ะ ยายจะหมักแป้งก่อนนะคะ เมื่อใส่กะทิแล้วยังนวดไม่ได้ ก็เติมน้ำเปล่านะคะ อีก สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ทยอยใส่ค่ะ เอาแค่พอนวดได้ก่อนค่ะ นี่นะคะ เราก็พอใส่แค่พอนวดได้นะคะ เมื่อนวดได้เราก็จะนวด นวดจนเนื้อค่อนข้างที่จะเนียนก่อนนะคะ ก็ไม่ได้นวดมากอะไร คือนวดให้น้ำตาลละลาย แล้วก็แป้งเข้ากันดีค่ะ
เพิ่มเติมมาด้วยหนึ่งคน
นี่ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ย
ที่สะสม
น้ำตาลละลายแล้วหนืดเหนียวมาก
และแน่นอนว่าตีสองผมผู้กรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปที่ซอยพระ
เมื่อนวดเหนียวพอดีแล้วน้ำน้ำที่เหลือนะคะ เราก็จะใส่ให้หมดเลย ส่วนผสมโซดา หนึ่งส่วนสี่ของขวดนะคะ
เข้าร่วมการประชุม
แล้วก็น้ำปูนใส หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ
รวมไปถึงออสเตรเลีย
ในสูตรนี้ยายหารสี่ให้นะคะ ผงฟู หนึ่งช้อนชา แล้วก็จะคนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ยายอยากให้ดูกันอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ประยุกต์มา เป็นสูตรโบราณประยุกต์อะค่ะ จะทำขายได้เลย เป็นสูตรแป้งหมักนะคะ ต้องหมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะ นี่ยายก็เปลี่ยนมาใส่หม้อแล้วนะคะ ยายจะแช่ตู้เย็นไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะ แล้วจะมีส่วนผสมต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แป้งหมักของเรานะคะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งคืน ออกมาก็จะหนืดแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาเตรียมมะพร้าวกันค่ะ ยายไปซื้อมะพร้าวที่ตลาดเช้านะคะ เพราะตอนเย็นไม่มีขายค่ะ เราก็ใส่น้ำเข้าไป คั้น เอาน้ำกะทิออกก่อนนะคะ ถ้าใครจะใช้น้ำกะทิตอนนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาไปนวดแป้ง แต่เมื่อวานของยายนี่ร้านมะพร้าวเขาไม่มาขาย ยายก็เลยต้องใช้กะทิขวดแทนก่อนนะคะ เนี่ยพอคั้นเสร็จเราก็จะเอากากมาใส่แบบนี้เลย ถ้าใครคั้นน้ำกะทิเพื่อที่จะไปหมักแป้ง กากควรที่จะแช่ช่องฟิตนะคะ เพื่อไม่ให้เสียค่ะ แล้วเราก็จะนำมาใส่แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราคนกากมะพร้าวลงในแป้งที่เราหมักไว้เมื่อคืนแล้วนะคะ มันหนืดไปมันข้นไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำกะทิที่เราคั้นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แต่ถ้าใครใช้น้ำกะทิตัวนี้นะคะ ไปหมักแป้ง เราสามารถใช้น้ำเย็นได้ค่ะ น้ำเปล่าได้เลยนะคะ ใส่แป้งตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไปทอดขายขณะที่ขายแล้วแป้งแห้งนะคะ ก็เติมน้ำเย็นได้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งข้นจนเกินไป นี่ก็ยังไม่ได้นะคะ ข้นจนเกินไป น้ำกะทิของเราที่ยังเหลืออยู่เราก็ใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลย เราจะค่อยๆเติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำกะทิลงไป เพื่อที่จะไม่ให้แป้งข้นมากนะคะ เดี๋ยวยายจะมีวิธีเช็คแป้งให้ดูค่ะ ถ้าแป้งข้นให้เติมน้ำ ถ้าแป้งเหลวให้เติมแป้งสาลีหรือแป้งข้าวเจ้าค่ะ แต่ไม่แนะนำให้เติมเยอะนะคะ แป้งจะแข็ง วิธีเช็คแป้งนะคะ เราก็นำมันกล้วยหรือว่าเผือกชิ้นหนึ่งมาจุ่มลงแบบนี้ค่ะ ถ้าคือยกขึ้นมาแล้วติดแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่คือวิธีเช็คแป้งค่ะ เมื่อแป้งได้แล้วเราก็จะใส่งาขาวนะคะ งาขาวใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้งาขาวลอยๆอยู่ด้านบนนะคะ หรือใครจะทยอยใส่ทีละนิดก็ได้ค่ะ เมื่อเตรียมแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีการเลือกกล้วยกันนะคะ กล้วยนี้พอห่ามพอดียายก็จะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ส่วนตรงที่เว้าเราจะไว้ด้านล่าง และส่วนตรงที่นูนขึ้นเราจะเอาไว้ผ่านะคะ เพื่อจะให้กล้วยออกมาชิ้นสวยค่ะ เนี่ยเราจะผ่าทางด้านที่นูนลงไปหาด้านเว้าแบบนี้นะคะ จะได้กล้วยชิ้นออกมาสวยค่ะ ดูอีกอันนะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาด้านเว้าไว้ตรงมือของเรานะคะ แล้วเราก็จะผ่าด้านบนลงไปแบบนี้ มาดูเผือกค่ะ เราก็จะหั่นแบบนี้เลยนะคะ หัวไม่ใหญ่มาก ถ้าหัวใหญ่เราก็จะฝานทั้งหัวเลย แล้วก็จะตัดเฉียง ไม่ให้ชิ้นยาวมากนะคะ นี่แบบนี้เลย หัวเผือกไม่ค่อยใหญ่นะคะเนี่ย เล็ก ประมาณนี้นะคะ วัดจากนิ้วมือเราไม่ให้ยาวมากเกินจนเกินไป แบบนี้เลย ชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ อัตราการขายคือ แล้วแต่สถานที่เลยนะคะ ถ้าในตลาดก็จะได้ราคาขึ้นมาหน่อยนะคะ ถ้าแถวนอกๆก็จะเจ็ดชิ้นสิบบาทประมาณนี้แหละค่ะ มันก็จะหัวเล็กนะคะ มันนี่ยายก็ซื้อมาโลละสิบบาทเองค่ะ แล้วก็จะขายอยู่ที่ประมาณเจ็ดชิ้นสิบบาทค่ะ แล้วมาดูวิธีเตรียมน้ำมันนะคะ ดูว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ให้ใช้ใบเตยลงไปทอดแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้ว่าน้ำมันร้อนแล้ว เราก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ ควรใส่ให้กล้วยแยกชิ้นกันนะคะ ไม่ใช่กำทีเดียวแล้วใส่ลงไปเลยนะคะ ที่ยายทำให้ดูคือยายพยายามที่จะหยิบทีละชิ้น ปกติคือจะหยิบไปเป็นกำแต่ว่าหยอดลงทีละชิ้นนะคะ แต่นี่ยายใช้กระทะเล็กไม่ได้ใช้กระทะใหญ่ ก็เลยจะหยอดได้ทีละน้อยนะคะ เมื่อหยอดไปสักพักหนึ่งเห็นว่าด้านล่างเริ่มเหลืองแล้วเราจะใช้ไม้แบบนี้นะคะ คนที่จะทอดกล้วยขายจำเป็นที่จะต้องมีไม้แบบนี้นะคะ ไว้เพื่อกลับกล้วยค่ะ ยายก็จะเขี่ยให้ดูนะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ อย่าไปกลับทีเดียวหมด คือใช้ไม้แซะขึ้นมาเผื่อจะติดกระทะด้านล่างนะคะ เราก็จะแซะขึ้นมาแบบนี้ค่อยๆทำนะคะ เพื่อที่จะให้กล้วยยังเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ กล้วยต้องเหลืองก่อน ด้านล่างนะคะ ให้เหลืองเพื่อให้แป้งเกาะกล้วยก่อน จะได้พลิกแล้วแป้งไม่หลุดจากกล้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะกล้วยทอด แล้วเดี๋ยวเรามาดูมันทอดกันต่อ สังเกตนะคะ ยายจะหยิบใส่ทีละชิ้น เพราะว่ากระทะเล็ก ใส่ทีเดียวไม่ได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมหยิบหลายๆชิ้น แต่ว่าให้แยกกันลงแบบนี้นะคะ เราจะยังไม่เขี่ยนะคะ เราจะรอให้มันด้านล่างเริ่มเหลืองก่อน เพื่อที่แป้งจะได้ติดมัน ใส่เลยค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วเราจะเขี่ยแบบนี้นะคะ ค่อยๆพลิก อันนี้ยายจะใส่มันเยอะไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเขี่ยให้จมน้ำมัน การทอดกล้วยกับมัน น้ำมันจะต้องท่วมนะคะ น้ำมันจะต้องท่วมแบบนี้ ไม่ให้โผล่ขึ้นมาด้านบนเลย คือให้ลอยอยู่ในน้ำมัน นี่ พอถ้าเราทอดได้แบบนี้ก็จะเหลืองสวยเท่ากันนะคะ เมื่อตักขึ้นมาเราก็ช้อนกากออกให้หมดนะคะ เนี่ย นี่เป็นทอดเผือกแล้วค่ะ ทอดเผือกก็ทำคล้ายๆกันนะคะ เวลาหยอดเราก็จะต้องลงทีละชิ้น กำขึ้นไปเยอะๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าลงให้กระจายกันทีละชิ้นนะคะ เพื่อความว่องไว เพราะถ้าลงช้าชิ้นที่ลงก่อนจะเหลืองก่อนนะคะ เราต้องลงให้แบบใช้ความไวมากค่ะ ในการลงนะคะ เห็นไหมคะ ยายจะรอให้ด้านล่างของเผือกเริ่มเหลืองก่อนนะคะ เรายายถึงจะใช้ไม้มาเคลี่ย เพื่อที่จะกลับ เนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ เผือกของเราตักออกเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เผือกทอด มันทอด กล้วยทอดของเราใช้น้ำมันกระทะเดียวกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ เหลืองอร่ามน่ารับประทานค่ะ ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากสักนิด แต่รับประกันความอร่อยค่ะ ความกรอบ ซึ่งกรอบได้นาน และไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ ฟังเสียงเลยค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ยายอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ